ไปหนีบอกว่าเงินดิจิตอลออกเอ็ดอย่ามายืนด้านหลายลูกสิมาพ่อแหม่
เดี๋ยวอย่าลืมได้ดิจิตอลออกแล้วอย่าลืมไปใส่ข่อยได้
เออบ่หลงดอกนะ
รอบหน้านี่บ่ให้เส้นละได้
เออเออเออโอ้ย
ดิจิตอล
กูก็จะมาได้มองนอนดีแต่เนาะมื้อใดก็เดิน ฝนนี่มึงอย่าตกลงมาเด้อมื้อนี้ค่ำแล้ว โอ้ย กูเบื่อแห้งได้ตกมากูก็บ่ได้กรีดย่งกรีดย่างกูบ่มีหอนเงินสิใส่ เดี๋ยวก็เงินนั่นเดี๋ยวก็เงินนี่กูก็บ่ได้ขายจ้าเทื่ออันย่างกูนั่นแหม กระโพดได้ฝนนี่แหม ตกก็บ่ได้ตกให้มีน้ำได้แย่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 เปียกแต่ต้นย่างซื่อๆนั่น
ยายน้ำ
เอาแม่นหยังล่ะ
เฮ็ดหยังอยู่
หวยนอนจมอยู่นี่เด้
อันค่าเหล้าข่อยยามใดเจ้าสิใส่
เอาอีนี่ กูยังจมว่ากูบ่ได้ขายย่งขายย่างนั่นแหม
ว่ามาทวงค่าเหล้าเจ้าได้นี่หลายมื้อแล้ว
อุ้ย เอาเป็นว่าจังสี่ซะ
จังได
ให้เงินอันอันจิตอนจิแตนนั่นออกก่อนเป็นหยัง
เอาคือว่าจังซั่นเจ้าสิได้อยู่บ่
ว้าย เขาก็ว่าสิได้แหม
อู้จักยามใดสิได้แต่พุ่นมาพี่บ่เห็นมีกันข่าวอีหยังเจ้าจังสิมาคือต่อมันอยู่ติ
ก็คือต่อตัว เพิ่นก็ให้หมดคู่หูหมาตาคนแหม
อู้ยเจ้าไปเชื่อผู้ใดมันสิได้แท้บ่
เชื่อหมดอะพวกมันเว้าอยู่ในโทรศัพท์นั่น
ข่อยสิได้บ่นี่ค่าเหล้าเจ้าสิมาถ่าดิจิตงดิจิตอลยามใดข่อยสิได้
ได้ได้ได้เงินตัวนี้ออกพุละกูจังสิเอาให้ อย่าสิมาถามหลายอย่างแต่บ่ได้หลายเถอะเว้ยก็ละเงินเรา
ว้ายเงินเราก็เงินตัวบ่แม่นใบไม้ได้ยาย มันก็ติด
ก็ราคาเรา
มันก็ติดโดนละได้ราคาเราก็ได้ก็สิบ่ให้แน่บ่จักร้อยสองร้อยมันติดมานี่จักมือแล้วเจ้าน่ะ
เอาเป็นว่าอย่าเว้ายาว
แน่
จิตอนออกนั่น
ยามใดล่ะจิตอนออกน่ะ
สิโอนให้ทันทีเลย
ยามใดยามใด
โอ้ยยามใดก็ยามนั่นแหม
แน่ยายนี่จังได๋จะฮู้จักเว้า
ห่วย อุ้ยเป็นหยังสิบ่ฮู้เว้าเนาะ
บัดยามไปเส้นคือเว้าจังหนึ่งบัดยามสิใส่คือเว้าไปจังหนึ่งบาดนี่
ก็มันเป็นจังสันอยู่ล่ะธรรมเนียมเนาะ
อู้ยายอันนี้มาเงิดแท้บาดนี้
อุ้ย
สรุปแล้วจะสิให้ตอนอันเงินดิจิตอลออก
พุ่นล่ะ
ว่าแม่นศาสนาบุญบอกข่อยสิได้เงิน
อุ้ยก็จังว่าเด้อคือจังเพิ่นว่าสิได้ไวๆนี่ไดเจ้าบ่ได้ฟังข่าวนี่บ่
บ่ฟังแล้วมันแนวมันบ่ได้เนาะ
อุ้ย ฟังเนี่ยเป็นหยังข่าวข่าวนั่น
เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้คันมันบ่ได้ข่อยสิเฮ็ดจังไดบาดนี้
เอ อได้อยู่ดอกมันออกมันออกยามใดก็สิเอาให้ยามนั่น
มันบ่แม่นน้อยๆได้ค่าเหล้าเจ้านี่แล้ว
ยามใดก็ไปเอายามใดก็ไปเอาฮู้อยู่ฮู้อยู่ เงินที่ตอนออกน่ะมันใกล้พุ่น
อื เมื่อยนำเจ้าเด้ค่าเหล้าซ้ำนี่ก็บ่ไปจ่าย
บอกว่าถาจิตอน
ติดตอนนี้หยังอีก
อันเดี๋ยวสิมาถามอยู่ด้นเลยหน้านี่นั่นที่เมื่อกับเมื่อหน้าบอกแล้วตัวว่าอันจิตอนออกนั่นแหมไปไปหนีบอกว่าเงินจิตอนออกเอ็ดอันอย่ามายืนด้นหลายลูกสิมาพ่อแหม่
จะอย่าลืมไดดิจิตอลออกแล้วอย่าลืมไปใส่ข่อยได
เออบ่หลงดอกนะ
รอบหน้านี่บ่ให้เส้นละได
เออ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 
ดิจิตอลออกเอารอบเดียวได้แหละ
แมนแมนบ่ต้องมาให้เส้นดอก
เฮ้ยไม่ใหญ่อันนี้
โอ้ย มายืนจำจี้จำไส้อยู่ได้ อันภาษาเงินสองพันนี่แหม่โว้ย กูบอกแล้วว่าที่ตอนออกกูสิเอาใหายก็บ่ฟังความ คันบ่ไล่ก็ไล่บ่หนีกับพอดอันแม่ข่านี่โว้ย